สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อันนี้คือพูลวิลล่าครับ มีสระว่ายน้ำติดกับทะเลด้วยครับ นี่เด็กๆชอบใจเลย นะครับ บรรยากาศรอบๆครับก็จะประมาณนี้นะครับ ทะเลครับท่านผู้ชมทะเล ตรงนู้น อย่างสวยเลยครับ เราจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นห้องครัวทำกับข้าวครับ บรรยากาศรอบข้างก็จะประมาณนี้แหละครับ มีต้นไม้ต้นไม้ นะครับ ทะเลครับ สวยงามมากเลยครับอากาศเย็นสดชื่น นะครับ มีห้องร้องเพลงด้วย เป็นบรรยากาศตอนเย็นๆครับ ที่แบบลมกำลังเย็นๆเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ครับ นี่คือบันไดที่ลงไปนะครับจาก ห้องพักของพวกเรา นะครับ สวยงามมากเลยครับ ชายหาดก็จะสะอาดมากเลยครับนี่ครับดินทรายที่แบบ หาดทรายที่สวยงามนะครับนี่ครับ สะอาด นะครับ มีคนเล่น อะไรนะเขาเรียก นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม ก็จะให้ดูบรรยากาศประมาณนี้นะครับ จะนี้เป็นห้องพักครับ จะให้ดูแบบพอเพลินๆนะครับพี่น้อง พอพวกเราครับกำลังลงน้ำครับนี่ <laughs> อาบน้ำเย็นสบายเลยครับ นี่ จะให้เป็นเน้นแบบนี่ครับ เป็นชายทะเลมากกว่าครับท่านผู้ชม นี่ครับ เราจะถ่ายให้ดูอีกรอบนึงนะครับท่านผู้ชม